สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BEARIO Channel ครับผม คลิปนี้นะครับอยู่กันในเกม Ragnarok Mobile X Next Generation เช่นเคยครับผมกับซีรีส์ Lord Knight สายดาบโล่ Go Inter เหมือนเดิมครับผม มาสำหรับ Knight ดาบโล่สายนี้นะครับ คงจะเป็นไฮไลท์ของหลายๆคนมากๆเลย ซึ่งนั่นคือ Knight ดาบโล่สาย CCT KVM สายนี้เป็นสายที่ตรงมาเพื่อ PVP GVG KVM โดยเฉพาะเลยสำหรับสายนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำว่าเราใส่ของอย่างไรบ้าง status อัพอย่างไรบ้างอาวุธเงาอัพแบบไหนนะครับ ของสวมใส่เป็นอะไรบ้างเราใส่อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเล่าแจ้งแถลงไขแล้วก็ช่วยทุกท่านนะครับทำให้ตัวละครของทุกท่านเก่งขึ้น มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของสายนี้นะ ผมไม่ได้เติมเลยนี่ผมไม่ได้เติมเลยนะครับ ผมไม่ได้เติมเลยสักบาทนี่คือสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ว่าใครที่เล่นสายเติมก็ไม่มีปัญหาครับผมเอาไปประยุกต์ adapt ได้ทุกคนเอาไป adapt ได้หมดเลยมาเดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกเลยมาดูในส่วนของ status ก่อน status นะครับที่ผมใช้นะครับ ตอนนี้จะเป็น VIT นำแล้วก็ Strength ตามนะครับ อัพให้สุด VIT เลยแล้วตามด้วย Strength หรือใครที่คิดว่าตัวเองจะไม่ใช้ skill โจมตีเพื่อนเลย ผมแนะนำให้เปลี่ยนจาก Strength เป็น VIT เป็นเป็น Strength นะครับ เป็น Dex แทน เหตุผลที่อัพมาลง Dex เพราะว่าเราจะ ซี ซี ศัตรูให้เร็วที่สุด เยอะที่สุดไล่ให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับผมนี่ต่อไปเป็นในส่วนของของสวมใส่นะครับ ของสวมใส่ผมใส่เป็นเซตเมอร์ฟี่ครับผมเป็นเสื้อเมอร์ฟี่เลย ตัวนี้ตัวเก่งเลยนะครับ เหตุผลจริงๆสำหรับใครที่มีเมอร์ฟี่สามชิ้นใส่เมอร์ฟี่สามชิ้นก็ได้นะครับ ใส่เมอร์ฟี่สามชิ้นก็ได้ แต่ผมเล่น Knight CCT ใช่ไหมครับ CCT เนี่ยผมไม่ใส่เมอร์ฟี่เต็มสามชิ้นเนี่ยผมเลือกที่จะต้องใส่เป็นเมอร์ฟี่ชิ้นเดียวครับผมเมอร์ฟี่ชิ้นเดียวพอครับผมแต่ใส่เป็นในส่วนของโล่เอ้ยเป็นส่วนส่วนของเสื้อนะครับ ส่วนของเสื้อเนี่ยเหตุผลเลยคือผมจะต้องใช้สามส่วนก็คือผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็อาวุธนะครับ เป็นในส่วนของตัวเพิ่มนะครับ ตัวเพิ่มเอง ซี ซี ก็คือต้องการ ซี ซี นั่นแหละครับอ่ะพวกนี้ก็เหมือนเดิมครับ การ์ดที่ใส่ก็เป็นการ์ดหมีดำอ่าหมีขาวหมีขาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของการ์ดหนอนดิน ตรงนี้หมาดำเหมือนเดิมนี่ครับ เหมือนเดิมเหมือนเคย ตามนี้เลยนะครับออฟแมว VIT ล้วนยังไงก็ VIT ล้วนอย่างเดียวครับผม อาวุธนะครับเป็นชุดห้าสิบหรือวันข้างหน้านะครับ วันข้างหน้าผมแนะนำสำหรับ Knight ดาบโล่สายผม ถ้าใครที่จะเดินตามนะใครคิดจะเดินตามหรือเอาไปประเดฟนะ ผมจะแนะนำว่าถ้าเมื่อไหร่คุณเลเวลเจ็ดสิบนะเมื่อไหร่คุณเลเวลเจ็ดสิบคุณเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่คิดจะทำ damage เลย คุณเปลี่ยนสองสามส่วนนี้เป็นเซตเจ็ดสิบครับ เดี๋ยววันข้างหน้าถ้าอยู่ถึง เดี๋ยวทำให้ดูว่าใส่ไปเซตเจ็ดสิบแล้วมันจะเถื่อนขนาดไหนเออ มาในส่วนของโล่ โล่สำหรับสายนี้ CCT นะครับผมใส่เป็นโล่เลเวลสิบฟ้านะครับ P reduction ทำไมใส่โล่ตัวนี้ผมมาเพื่อ CCT ครับถึกอย่างเดียวถึกและ ซี ซี ครับคือเราจะอยู่ขัดจังหวะคู่ต่อสู้ใน KVM ใน จี วี จี ให้เพื่อนร่วมทีมเราได้ใส่ยับเป็นเมามันกันเลยทีเดียวนะ มาส่วน talisman นี่คือตัวช่วยส่งเสริมความจังไรใน KVM ครับผมเราไล่ skill ใส่คู่ต่อสู้ได้เหนื่อยมากคู่ต่อสู้เหนื่อยมากถ้าคุณไม่ stun ไม่กัน stun resist ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเหนื่อยผมบอกเลยคุณเจอสายนี้แล้วคุณเหนื่อยมากเพราะว่าแทบจะไม่ได้ขยับเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยว stun เดี๋ยวเดี๋ยว Boiling Blast เดี๋ยวเดี๋ยวชนเดี๋ยวเดี๋ยว stun เนี่ยคือรัวมากครับรัวจริงๆนะส่วนประดับสองข้างนะครับประดับสองข้างเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เป็นสร้อยวิทนะครับเป็นสร้อยวิท แล้วการ์ดที่คุณควรจะใส่เลยสามชิ้นเนี่ย Talisman หนึ่งแล้วก็ Accessory สองเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็นไม่กัน stun ก็กัน force ครับสำหรับผมผมเลือกที่จะใส่การ์ดกัน stun เพราะว่าผมมีนี่ครับผมผ้าปิดตานะสำหรับตัวเซตของผมนี่ถือว่าผมโชคดีนะที่ผมได้ของพวกนี้มาคือแบบอืมแฟชั่นคือตอบโจทย์มากไม่ว่าสาย เอ ที เค หรือสาย พี วี พี นะ ได้หมดจริงๆถ้าคุณทำการ stun ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะช่วยป่วนคู่ต่อสู้ได้เยอะมากและเดี๋ยวผมอธิบายคุณว่าเซตเจ็ดสิบเนี่ยคุณใส่แล้วคุณมีการ์ดในส่วนของกัน stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันจะเถื่อนขนาดไหนผมบอกคุณเลยว่าเดี๋ยวพอถึงเวลเจ็ดสิบแล้วคุณจะเข้าใจเองอ่ะมาเราอารีบอารัมภบทในส่วนของของมาเยอะแล้ว เรามาดูกันในส่วนของ skill นี่ skill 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 นี่ skill นะครับของผมอัพเป็น Blast level สิบนะครับแล้วก็อัพ Fatal Blow ห้า Increase เอช พี Recovery สิบ ครับผมเอามาเพื่อชนและปั๊มเลือดโดยเฉพาะนะ Provoke ห้าครับ Provoke ห้า Endure ห้าครับผมแล้วก็ที่เหลือไม่อัพเลยนะครับ Magnum Blade Sword Mastery Battle Will ไม่อัพครับมาในส่วนของ Knight นะครับ Knight ผมอัพ Steel Heart เต็มสิบเลยครับ แล้วก็นี่คือ skill highlight ครับ skill เอาตัวรอดชีวิตนี้คือถึกมากถ้าคุณมี skill นี้แล้วตัวคุณถึก มากๆครับผม skill นี้ auto counter ครับคุณยิ่งทำได้เร็วเยอะเท่าไหร่ตัวคุณจะรับ damage ได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นมันขึ้นกับ max เอช พี ของเราครับผมตัวเนี้ยโล่เนี่ยไล่เร็วมากจริงๆเดี๋ยวผมจะ test ให้คุณดูว่า skill ไล่เร็วมากจริงๆถ้าคุณทำ ซี ซี cooldown มันถึงนะ อ่ะต่อไปเป็น Bowling Blast Bowling Blast เนี่ย ช่วยชะงักเป็น skill ที่ช่วยชะงักครับผมอัพเต็มสิบไปเลยเพราะว่า cooldown แปรผันมันคงที่อยู่ที่ยี่สิบวิตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเลยเราแค่ไปทำข้างหลังเอาให้มันหายไป แค่นั้นไม่ยุ่งยากครับผมต่อไปเป็น skill Charge Attack Charge Attack เนี่ยอัพติดไว้เลยอย่างน้อยเวลหนึ่งไม่ก็เวลสองนะครับแต่ผมอัพเวลหนึ่งพอ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมี skill นี้นะครับ มันจะทำให้คู่ต่อสู้ชนชนคู่ต่อสู้เนี่ย ถ้าเขาไม่ได้มีการตันร้อยไม่มีการตันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไงเขาก็ตันครับผม ตันแน่ๆนะสองวิครับ นี่เลยดุมาก นอกนั้นไม่อัพครับผม ตรงมาในส่วนของ class Lord Knight สำหรับบางคนนะครับสำหรับบางคนที่เล่นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เล่นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ อัพ Boiling Blast น้อยใช่ไหมครับอัพ Boiling Blast น้อย แล้วก็อัพ Endu น้อยอย่างเงี้ยครับ หรือไม่อัพ Endu เลย คุณจะมาเอาในส่วนของ skill Bandit Spear ก็ได้ หรือว่าวันข้างหน้าแต้มถึงมาเอา skill Bandit Spear ทีหลังก็ได้ เพราะว่ามันช่วยลด Attack Speed คู่ต่อสู้และ Move Speed คู่ต่อสู้เยอะมากครับผมแทบไม่ได้เดินนะ แต่ตอนนี้ผมข้ามไปก่อน เพราะว่าผมจะมาเอาในส่วนอย่างอื่นก่อนที่สำคัญกว่านะ ต่อไปเราอัพ skill อะไรอีกมั่ง เราอัพ Lord Aura สิบครับ Call Justice สิบนะ แล้วก็ Weapon Block Weapon Block ตัวนี้คือตัวช่วย ผมจะบอกคุณว่า Weapon Blocking เนี่ย กับ skill โล่ถ้ามันเปิดคู่กันอ่ะ กว่าคุณจะตีทะลุโล่ กว่าคุณจะผ่าน Weapon Blocking มาเพื่อโดน damage ในตัวเรา ไม่นานมาก ต้องผ่านสองชั้นนะคุณ ถ้าคุณลองคิดดูคุณเปิด Weapon Block คุณเปิด Auto Counter และไอ auto counter คุณเนี่ย มันรับ damage ให้คุณอ่ะ สมมติว่าคุณเลื่อนหนึ่งล้าน มันรับ damage ให้คุณอ่ะสักแสนหนึ่ง ผมถามว่าในหนึ่งแสนเนี่ย ตัวมันคิดจากการโจมตีใส่ตัวเราเนี่ย ยิ่งคู่ต่อสู้ตีเราเบาขึ้นเท่าไหร่นะครับ โล่แตกช้ามากและผมถามว่าถ้าคุณ cooldown โล่ทันอ่าทุกครั้งเลย คุณคุณแทบไม่ได้โดนตีเลยครับ Lord Knight คือแทบจะไม่ได้โดนตีเลยถ้าไม่โดนลุมแบบตุ้ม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 จริงๆ ก็คือแทบไม่โดนตีเลย ถ้าเล่นสายนี้คือแบบไม่โดน damage แทบไม่โดน damage damage ไม่เข้า ตีแทบไม่เข้าเลยนะฮะอ่ะต่อไปก็จะเป็น skill Self Ignite Self Ignite นี่ก็ถ้าเราคิดว่าเราจะช่วยเพื่อนโจมตี ผมแนะนำให้อัพ แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะช่วยเพื่อนโจมตีใน KVM เลยไม่ต้องอัพครับ จริงๆ Call of Justice ใช่ไหมครับ อัพก็ได้ไม่อัพก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้ช่วยคิดจะช่วยเพื่อนในการโจมตีเลยนะ ผมแนะนำให้คุณนะเอา skill Call of Justice ออก Self Ignite ออกนะครับ มาอัพตัวนี้เลย Bandit Spear นะฮะเหตุผลเลยคือมันจะมาป่วนคู่ต่อสู้มาก คือเป็นสายป่วนป่วนป่วนจ๋าเลย แต่ผมนี่คือแปดเต็มสิบอะครับ ผมแปดคือป่วนอีกสองคือผมโจมตีอ่าคิดอย่างนี้ แล้วก็ concentration ช่วยเพื่อนทำ damage ใส่เป้าหมายแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และอย่าลืมว่าอัพ Joint Beat หนึ่งนะครับ Joint Beat นี่อัพติดไว้เลยเป็น skill คู่บ้านนะครับ หรือว่าใครที่ cooldown ซี ซีถึงแล้วเนี่ยอัพไปเลย Joint Beat เนี่ยอัพเต็มสิบเลยก็ได้ หรืออัพตามที่ cooldown เราแปรผันพอดีครับ damage มันแรงแรงมากครับนี่คือขั้นหนึ่งคือ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์คูณ พี เอ็กซ์ Tag บวกลบบวก หนึ่งพันห้าสิบอะเยอะมากนะครับ เอาล่ะ แล้วต่อไปก็เป็น Berserk Berserk เนี่ย มันใช้หากินคู่กับ skill Self Ignite ในกรณีที่ เราจะตายแล้วนะครับ คุณนึกสภาพว่าสมมติคุณเลือดสัก สองล้านอ่ะเลือดสักสองล้าน แล้วคุณใกล้จะตายใช่ไหมครับ คุณใกล้จะตาย แล้วตัวคุณโคตรถึกเลย คุณเล่นสายนี้แล้วคุณใกล้จะตาย คุณมีจังหวะคุณหนีดีดออกมาปุ๊บแล้วคุณเปิด Berserk ผมถามคำหนึ่ง เป็นคุณคุณคุณท้อใจไหม <laughs> ผมใช้คำนี้เป็นคุณคุณท้อใจไหมเออ ไอ้ตายเถอะมันเลือดเต็มอีกแล้ว แต่ว่าข้อเสียคือพอ Berserk เสร็จปุ๊บ ถ้าเล่นใน KVM คุณวิ่งเอาตัวรอดได้ เออคุณวิ่งเอาตัวรอดได้วิ่งแบบวิ่งหน้าตั้งเลย แต่ถ้าคุณไม่ติด stun ด้วยอีกนี่คือแบบโอ้โห ไล่กันเหนื่อยครับ จริงๆ ไล่กันเหนื่อยจริง ยกเว้นแต่คุณจะโดน force จากปีศาจ หรือว่าโดน Quake Mine อะไรพวกนี้อ่ะว่ากันไปนะครับสำหรับสาย CCT ก็จะประมาณนี้ มาในส่วนของอธิบายเรื่องเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ การ์ดในอาวุธนะครับ การ์ดในอาวุธกับการ์ดหัวนะครับ ผมยังไม่ได้พูด ในส่วนของการ์ดหัวการ์ดอาวุธเนี่ย ผมแนะนำว่าการ์ดสำหรับอาวุธเลยจริงๆนะ ถ้าคุณไม่ได้คิดจะโจมตีเลย ถ้าคุณไม่ได้คิดจะโจมตีเลย ผมแนะนำให้คุณใส่งูดำ เหตุผลเลย คุณไล่ให้เร็ว ไล่ยังไงก็ได้ไล่ให้เร็ว เพราะว่า skill ของคุณนะยิ่งคุณถึกนะ คุณออก skill โล่อะโล่ auto counter attack อะได้เร็วสูงขึ้นเท่าไหร่อะคุณโตคุณจะหนาขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ และยิ่ง cooldown คุณเร็วอะโอ้โห ผมบอกเลยว่าชิลมากชีวิตคือชิลมากจริงๆฮะ อ่ะ เป็นไปได้ใส่สามใบ ผมแนะนำว่าใส่สามใบ ยังไงต้องใส่สามใบ ส่วนหัวการ์ดหัวการ์ดหัวนี่เราครีเอทีฟได้หลายแบบมากเลย <coughs> อ่ะ สำหรับการ์ดหัว อย่างแรกเลย ถ้าตอนนี้คุณคิดว่าคุณกลัวพิษ จากเซตห้าสิบ ผมแนะนำให้คุณใส่การ์ดใบนี้ นะครับ Potion Resist ใส่สามใบ กันพิษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะโดน skill จากธาตุ skill ชุด ห้าสิบนะครับ เบาแบบเบาหวิวเลย แทบจะไม่ลดเลย อ่า แต่แต่นะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าวันข้างหน้าคุณไปใส่เซ็ตเจ็ดสิบ ชุดขาว เจ็ดสิบ การ์ดใบนี้ไม่ต้อง การ์ดใบนี้ไม่ต้อง เปลี่ยนมาใส่เป็นการ์ดอะไรแทน รอใส่การ์ดนี้ก็ได้ครับ Bonus Heal Receive ก็ได้นะ Devil Chic นะครับ หรือถ้าคุณคิดว่าคุณไม่กลัวเลย คุณใส่เซ็ตเจ็ดสิบ แล้วคุณอยากไล่ ฉันจะไล่ให้เร็วที่สุด ผมแนะนำการ์ดสองใบนี้ นี่ เห็นไหมครับ cooldown แปรผันเนี่ย cooldown เนี่ยครับ cast time นี่คือไล่นะครับ นี่คือเวลาไล่ อันนี้คือ cooldown วนนะครับ ผมแนะนำให้ใส่ตัวนี้ สามใบ แล้วคุณจะไล่เร็วแบบไล่แบบ อลังการงานสร้างเลย แต่สำหรับผม ผมคิดว่าตัวผมสามารถใส่การ์ดนี้ได้ นี่คือไฮไลท์ นี่คือไฮไลท์ครับ ผมแนะนำว่าทำไมเราใส่การ์ดใบนี้ เพราะว่าคุณนึกสภาพดูว่าคุณใส่การ์ด Nightmare สามใบ เด้งเลือด ห้า วิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเรา สมมติว่าเลือดเรา หนึ่งล้าน ต่ำๆเลยในการเด้งเลือดของเราทุกๆห้าวิคือ หนึ่งแสนกว่าครับ แล้วแทบจะไม่ลดเลยนะ ยิ่งคุณหนานะ คุณลองนึกถึงสภาพไว้ข้างหน้ามันหนานะ คุณตีแทบไม่เข้าเลยจริงๆครับ นี่คือสิ่งที่จะตอบโจทย์นะฮะสำหรับ Knight สาย CCT Tank นะครับ มาเดี๋ยวมา test skill ให้ดูครับ ว่าเราต้องใส่อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาวุธเงาเนี่ย ตัวนี้ที่ผมใช้ก็ลด cooldown ครับเนี่ยลด cooldown เป็น Counter Attack แล้วก็ Bowling Bash ครับ ส่วนเจ้านี่ก็เป็น Berserk ครับ ถามว่าเอา Berserk กับ Self Ignite เอาอะไร ผมเลือก Berserk ครับ เพราะผมได้ Heal Receive ตอนที่คู่ต่อสู้ตีเรา เราเราเราเปิด Berserk ปุ๊บพระยัง heal เราได้ครับ อ่ะ มาเดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดูกับมอนนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับสายนี้นะ โอเค เราจะทดลองกับ Anubis นะครับ มา จัดไป Anubis อ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่า skill มันออกงัวขนาดไหนอ่ะในกรณีเราใส่ Self Ignite ด้วยปุ๊กปุ๊กป๊อก skill เนี่ยเห็นไหมครับ skill มันเร็วมากแล้วก็บาร์กแล้วปุ๊กสักพักหนึ่งไล่ชนโป้งโล่เห็นไหมครับ บาร์กด้วยแป๊บเดียวเห็นไหมครับเนี่ยสมมุติว่านี่คือกรณีที่เราไปเจอคู่ต่อสู้ใน เค วี เอ็ม เนี่ยชนปุ๊กปัก stun ปุ๊กจอยบีดจอยบีดเนี่ยสุ่มสถานะน่าเกลียดมากนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยจอยบีดนี่ช่วยคุณได้เยอะนะดูปุ๊บจะไล่ skill เห็นไหมคุณสังเกตดูดีๆว่าโล่ auto counter attack ผมเร็วมากแป๊บเดียวขึ้นแป๊บเดียวขึ้นแป๊บเดียวขึ้นเห็นไหมครับปุ๊บโล่ยังไม่ทันแตกเลยพอโล่แตกปุ๊บขึ้นเลยนะครับปุ๊บขึ้นอ่าเป็นไงล่ะครับ สาย CCT นะครับเอาไป adapt หรือเล่นตามก็ได้แล้วแต่คุณสะดวกเลยนะนี่คือเอามา test เอามาแชร์กันให้ฟังนะครับเอามาแชร์ให้สำหรับข้อมูลนะครับสำหรับไก่ Knight สาย CCT นะครับเกิดมาเพื่อ พี วี พี เค วี เอ็ม จี วี จี มาปะทะโดยเฉพาะเลยนะสายนี้คงจะถูกใจหลายๆคนหลายๆท่านแล้วก็คิดว่าลองไปเล่นตามดูก็ได้ครับหรือถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะ skill ของสวมใส่หรือว่าเทคนิคดีๆหรือการ up skill ใดๆก็ตามแต่มาแชร์โพสต์ลงข้างล่างแชร์ลงข้างล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยจริงๆนะฮะอาจจะมีพูดกระตุกกระตักบ้างผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับในสายนี้นะโอเคก็ถึงเวลาสมควรละเดี๋ยวยังไงผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะเจอกันใน Knight สายดาบโล่นี่แหละจะเป็นสายไหนอีกเดี๋ยวผมมาแชร์ให้ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมไปแล้วครับสวัสดีครับ